ถ้าย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านั้น ไม่มีใครคิดว่าเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆจะกลายเป็นหายนะ
วันนี้จะทำกรุ๊ปรีวิวป่ะเนี่ย
ทำดิเนี่ยกูเขียนสคริปต์ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันเนี้ยกลับไปอัด
ก็ได้นะ เดี๋ยวมา น้ำปะ น้ำ เป็นไรเปล่าเนี่ย
เปล่า ไม่มีอะไร
นั่น SHOKUN ปะ และอีกคน พี่ MATTEO เหรอ เขาเป็นแฟนกันเหรอ น่ารักเนาะ
เออ น่ารักดีนี่
เสร็จแล้วเหรอ มาเชียร์ KEN เหรอ
เปล่า ทำไมเราต้องมาเชียร์มันด้วย
Miss you, love you, I just need you baby. Hit me, bite me, if can make feel better. Touch me baby, come back me baby. Please want เธออีกครั้งจะได้ไหม Miss you, love you, I just need you baby. Hit me, bite me, if can make feel better. Touch me baby, come back me baby. Please want เธออีกครั้งจะได้ไหม Please come back to me again อีกครั้งหนึ่ง And I promise you ว่าจะไม่ทำให้ต้อง hurt เธอจะไม่ต้อง cry และจะไม่เสียใจฉันก็เริ่มต้นใหม่ได้ไหม
Perfect Switch ผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมน้ำยาปรับผ้านุ่ม 2 in 1 กลิ่นหอมระดับ World Class ชุดนักเรียนน้อมจิต ใส่เลยไม่ต้องคิด ชุดน้อมจิต ฮิตได้เลย เทพชดา ทุเรียนหมอนทอง freeze dry
ได้ข่าวว่าย้ายชมรมจากยิงประตูมาเป่าปี่ กูก็สงสัยอยู่ สุดท้าย มันก็ชอบผู้ชาย
อีนี่ โชกุน มึงไม่ต้องไปฟังนะ เดี๋ยวกูเคลียร์ให้ นี่มันยุคไหนแล้ว มึงยังมาบูลลี่เพศกันอยู่อีกเหรอ ฮะ
เอาอีดอกนี่ กูก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นไหม แต่กูหมายความว่า คนเราเนี่ย จะเป็นเพศอะไรเนี่ย มันไม่ผิดหรอกนะ ขอแค่เป็นคนดีของสังคมก็พอ
หรอ ปลอม มองเฮียอะไรกัน นั่งก่อน มึงนั่งก่อน นั่งก่อน นั่ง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  ก่อน
คนอย่างมึงคงไม่กล้าปล่อยแชท เขาไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับว่าเป็นอะไรกัน แล้วแชทมันจะออกมาได้ไง
เมื่อกี้เธอจะพูดอะไรอะเรารู้นะ
แล้วไงวะ ไหนๆเธอก็ปล่อยแชทเราไปแล้ววะ
แล้วที่เธอ คบกับเราแต่ยังแอบส่งข้อความหามันอยู่เนี่ยนะ